สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการหยุดนะฮะการหยุดก็คือเราอาจจะในที่นี้เราจะพูดถึงการที่เราเกาสายแล้วเราเนี่ยเล่นไม่ครบโน้ตนะฮะมันมีครบไม่ครบด้วยเลยฮะ ทุกคนที่เคยผ่าน step การเกาสายมือใหม่มาเนี่ยมักจะได้ยินคำประมาณนี้ไหมฮะว่าถ้า1ห้องเราจะเกาสายทั้งหมดเนี่ย8โน้ตพอดี นะครับมันจะได้ลงตัวก็คือ มัน1ห้องมัน1ห้องเต็มมันจะมีอยู่4จังหวะใช่ไหมจังหวะละ2ตัวพยายามที่จะเล่นให้มันเป็นคู่คู่เข้าไว้มันจะง่ายอันนั้นใช่ฮะนั่นถูกต้องอยู่แล้วสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยอย่าพยายามไปเล่นโน้ตในกลุ่มที่มันเป็นเลขคี่นะฮะควรจะเป็น8เพราะว่าเวลาเคาะเท้าไปมันก็จะได้ง่ายสมมติว่าเกาสายก็เบส3 2 3 1 3 2 3ก็คือเบส3 2 3 1 3 2 3มันก็จะมี8โน้ตพอดีหรือต่อให้เราไม่ได้เกาสายด้วย pattern นี้ก็ตามเนี่ยใช่ไหม แต่ ข้อแนะนำในคลิปนี้ผมจะมาพาทุกคนตัดตัวสุดท้ายของโน้ตออกไปนะของชุดนั้นออกไปนะครับก็คือเอาตัวที่8ออกไปสมมติว่าถ้าคุณเล่นเบส3 2 3 1 3 2คุณก็เล่นแค่นี้นะฮะตัวที่8เอาออกไปทำไมถึงทำแบบนี้ฮะ คือมันจะมีอยู่2เหตุผล ซึ่งก็ใช้ได้กับทั้งมือใหม่และก็มือไม่ใหม่ด้วยนะฮะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยการที่เราเว้นโน้ตตัวหนึ่งไว้เนี่ยบางทีเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันช่วยได้ครับ ถ้าสมมติว่าเล่นโดยที่แบบว่าไม่ต้องตัดออกไปมันจะเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3มันจะ เหมือนมันจะเร็วไปถ้าคนไหนที่เล่นเก่งระดับหนึ่งแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่การตัดโน้ตออกไปมันจะทำให้มือใหม่เนี่ยเรียกว่าเต้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะทีนี้มือไม่ใหม่ละฮะ มันเป็นการทำให้มันมีสีสันจากที่เราอาจจะมองว่าทำไมมัน โน้ตมันไหลเรียงกันไปยังกับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนไม่เหมือนเสียงของคนเล่นอาจจะเป็นเสียงเครื่องจักรมันอาจจะเป๊ะๆเกินไปดังนั้นถ้าหยุดหน่อยเนี่ย มันก็จะทำให้เอ๊ะ เหมือนมันสะดุดอะเหมือนมันเป็นจุดเด่นประมาณนั้นโดยที่การที่เราตัดออกไปไม่ได้หมายความว่าเราเล่นโน้ตทั้ง7เนี่ยให้มันช้าไม่ใช่นะฮะทุกคนนะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีบางท่านที่เข้าใจผิดว่าเอ้าในเมื่อโน้ตมันไม่ได้ครบ8ตัวนั่นหมายความว่าก็ต้องเลี้ยงมันให้มันครบดิไม่ต้องเลี้ยงอะไรเลยฮะก็คือ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็จังหวะที่ โน้ตตัวที่8เรานับในใจก็ได้ถ้าเรากลัวหลงนะฮะเราอาจจะประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อะไรประมาณนี้ก็คือ พยายามที่จะท่องไว้ในใจก็ได้ในตอนแรกถ้ากลัวหลงนะฮะทุกคนลองเดี๋ยวผมจะลองทำแบบทั้งตัดโน้ตกับไม่ตัดโน้ตนะฮะให้ดูนะครับโดยยกตัวอย่างเป็น D กับ B ไม่ได้แล้วกันนะฮะ ตอนแรกผมจะเล่นแบบเต็มๆนะครับ1คอร์ด1ห้อง8ตัว มันเหมือนมันรีบยังไงก็ไม่รู้นะแต่ถ้า ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะฮะมันก็อยู่ที่รสนิยมส่วนตัวด้วยนะฮะแต่ถ้าตัดออกไปละตัดตัวที่8ออกไป นะครับนี่ก็คือ เป็นในเรื่องของการฝึกในเรื่องของจังหวะด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะทำไมมันถึงมาฝึกจังหวะได้ผมเชื่อว่าคนที่เกาแบบว่า8ตัวมาตลอดนะ1ห้องก็8ตัวครึ่งห้องก็4ตัวเนี่ยถ้ามาเจอระบบนี้เข้าไปในตอนแรกๆเนี่ยจะงงฮะ จะหลงเอา8ตัวเหมือนเดิมหรือต่อให้เอา7เนี่ยก็จะนับจังหวะผิดก็อาจจะดีดเร็วเกินไป ดีดช้าเกินไปก็ได้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ เปิด metronome ก็ช่วยได้นะฮะแต่ถ้าไม่มี metronome เปิดนะฮะไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยก็ นับในใจนะครับนับในใจ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับลองไปฝึกกันดู